สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมใน ช่อง Sir Maketo นะครับวันนี้เราจะกลับมาลงคลิปกันแล้วนะครับหลังจากที่ หายกันไม่นานเลยนะครับ โอเคซึ่งวันนี้ผมก็จะมา รีวิว map ตัวเองนะครับเป็น รายการที่ผมไม่ได้ทำมานานมากเลยนะครับ คลิปล่าสุดก็เมื่อ หนึ่งปีที่แล้วนะครับ โอเคเราจะมา รีวิวกันเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็เข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสำหรับการรีวิว map ตัวเองนะครับซึ่งนี่ก็คือเป็น map ของผมนะโอ้ยตก โอเค อันนี้จะเป็น map ที่มีชื่อว่า The Forest นะครับ ไม่ใช่ Forest นะครับที่แปลว่าป่านะเป็น Forest ครับ ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันผมตั้งชื่อ map ว่าอย่างนี้นะ โอเคครับแล้วนี่คือ skin ตัวใหม่ของผมนะครับ นี่คือมาเคโตะคนใหม่โอ้โหตกอีกแล้วอะไรวะโอเค นี่คือ skin อันใหม่นะครับ อาจจะไม่ใช่ skin แบบอันก่อนแล้วนะครับ รูป เออเป็น รูปอะไรอะรูปรูปช่องนะรูปช่องก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นการอัปเดตช่องนะครับโอเค เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเรามารีวิว map กันเลยดีกว่าครับ map นี้เป็นแนวยุคกลางนะครับยุคกลางนะ โอเคอันนี้ก็คืออาณาจักรของผมนะครับ นะครับ อาณาจักรผมเองครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยคือรอบแรกผมตั้งใจว่าจะเล่นเอาชีวิตรอดนะครับกับเพื่อนนะ และอยู่ๆก็ ตายก็เลยเลิกเอาชีวิตรอดแม่งเลย ก็เลยบินมาเรื่อยๆแล้วก็มาเจอหมู่บ้านนี้นะครับก็เลยแบบ สร้างหมู่บ้านนี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับ อันนี้อุ๊ยอะไรอะ โอ้โห อันนี้เป็นเอ่อทหารลาดตระเวนของผมนะครับ ผมส่งพวกมันมาควบม้าถือธนูและยิงพวกซอมบี้นอกอาณาจักรนะครับ นะครับ เป็น mod ที่ เอ็น พี ซี สามารถชาวบ้านเวลเจอร์สามารถสู้ได้นะครับแบบถืออาวุธมาสู้กับพวกซอมบี้อะไรนะครับ นี่เป็นไงเท่ปะหน่วยลาดตระเวนนะโอเค มาดูกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากเออบนก่อนดีกว่า โอเคสวันนี้จะมีบ้านอยู่ทั้งหมดสองหลังนะครับโอ้ย creeper ก็มี golem นะครับหนึ่งตัว โอ้ ตัวนี้มันอ้าวเอ้ยมันออกได้วะทางนี้โอ้อุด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  เดี๋ยวต้องทำทางขึ้นด้วยเดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้เออโอเค นี่ครับนี่เป็นไงถือโล่กับถือดาบโอ้โหดาบทองด้วยโคตรเท่
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้เป็นเหมือนกับเออพระราชานะครับ ลงไปเออ โอเคแต่ปิดไว้ก่อน พวกเบเจอร์มันชอบออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบขี่ม้าอีกแล้วนะอืม อันนี้เป็นฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์ม ส่วนซ้ายมือนี่ยังไม่ได้สร้างเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบเอ่อทุ่งทานตะวันครับทำให้แบบ เอ่ออาณาจักรนี้มันสวยงามนะครับ แล้วก็มีบ้านนะ โอ้โหไอ้นี่มันมาเข้าไปเลยเลยนี่เนี่ย อืม อันนี้เป็นจอมเวทของอาณาจักรนี้นะครับ เป็นเวทที่ใช้ในการโจมตีนะครับ นี่ ส่วนนี้เป็นแบบเอ่อ healer นะครับ เป็นคนคอย heal เลือดให้กับอาณาจักรเรานะครับ ส่วนนี้ยังไม่ได้สร้างนะ ทิ้งไว้ก่อน ผมว่าจะเปลี่ยนมันให้เป็นเอ่อ ที่ประมงของอาณาจักรนะ โอเค อันนี้เป็นเอ่อโรงเตี๊ยม เออโรงเตี๊ยมนะครับ เป็นโรงที่แบบ ให้แบบพวกอัศวินมา ผ่อนคลายกันนะครับ โอเค โหแหลกแหลกแหลก โอเคครับ ส่วนตัวนี้ไม่ได้สร้างต่อนะ แบบนี้สร้างไปแค่นิดเดียวนะครับอายังไม่ได้สร้างอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นที่อยู่ของพระราชานะครับ ปราสาทนะ มันจะแบบแคบๆไปหน่อย จริงๆมันเป็นแบบเออปราสาทปรุงยา นี่เปลี่ยนให้กลายเป็นบัลลังก์ โอเค นี่ครับ โอเค โอ้โห มันแหลกจังวะ มอดนี่มันค่อนข้างแหลกเลยนะครับ ไม่ค่อนข้าง โคตรแหลก โอ้ย แหลกจังวะ โอเค ส่วนตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยว ขึ้นไปได้ยังวะ ช่างมัน ตรงนี้จะเป็น เออ อะไรวะ เออ เขาเรียกว่าอะไร กรมอัศวินครับ โอเค เป็นกรมอัศวินนะ จะให้พวก เอ่อ วิลเลเจอร์สามารถแบบ มาร้องทุกข์ได้นะครับ ว่าแบบโดนอะไร อุ๊ย sorry นี่ครับ กรมอัศวิน เอ่อ คนนี้จะเป็นแบบ เอ่อ คนที่คอย เอ่อ มีคนคอยให้ข้อมูลเรานะครับ เกี่ยวกับ ที่ของกรมนี้นะครับ โอเค กลับไปอ่านหนังสือแล้ว นี่คือกฎเหล็กสามข้อของอัศวินนะครับ ก็คือปกป้องชาวบ้านด้วยชีวิตนะครับ ข้อที่หนึ่ง รักษากฎหมาย ฟังคำสั่งของผู้บัญชาการ ผู้บัญชาการก็จะเป็นเพื่อนผมนะครับ เป็นคนหนึ่ง ครับ เป็นผู้บัญชาการของอัศวินนะครับ ส่วนเรื่องกฎหมายตอนนี้อาณาจักรเรายังไม่มีกฎหมายนะครับ แบบเป็นแบบบ้านป่าเมืองเถื่อน โอเค ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเออใบตู้แจ้งความนะครับ แบบเออใครที่ต้องการแจ้งความอะไรก็มาใส่ตู้นี้ได้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นแบบคำร้องขอนะครับ ว่าให้สร้างอะไรนะครับ ก็ใส่เข้ามาได้ โอเค เดี๋ยวลงไปก่อน เออ เอ้ย เอ้ย ไม่ลงแล้ว โอเค เอาแล้ว โอเค แบบก็มีเท่านี้นะครับสำหรับแบบ มันแบบดูแบบน้อยๆนะไม่เพราะว่าผมแบบไม่ค่อยได้เข้ามาสร้างนะครับ สำหรับ อาณาจักรนี้นะครับก็ไว้คราวหน้าผมจะแบบถ้ามีเวลาว่างผมก็จะมาสร้างเพิ่มนะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นการมารีวิวแบบตัวเองนะครับแล้วก็ เอ่อทำรายการนี้ อี พี สองกับรายการเนี่ยรีวิวแบบตัวเองนะเออรายการนี้แม่งไม่ได้ทำมาเป็นปีแล้วทำตั้งแต่ตอนที่เล่น Minecraft แบบ Minecraft แบบโหลดจาก Play Store อ่ะอืม <coughs> โอเค โอเคสำหรับช่องเรานะครับก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับแบบเปลี่ยนรูปนะครับแล้วก็เปลี่ยน skin นะ นี่เหตุผลที่ผมเปลี่ยน skin เพราะว่า skin เก่ามันค่อนข้างที่จะ มืดไปหน่อยนะครับโดยเฉพาะตรงเสื้อ เสื้อนี่โคตรมืดเลย ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับแบบเป็น เทสดีนะ โอเคแล้วก็เออ intro ตอนจบนะครับ intro ตอนจบก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ จะเป็นแบบว่า เปลี่ยนใหม่นะ อืมเดี๋ยวก็ไปดูเอาเองนะครับจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตอนจบคลิปนี้ครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้คราวหน้าผมจะมาลงคลิปใหม่นะครับเพราะว่า อืมช่วงนี้ก็จะกลับมาลงคลิปแล้วหลังจากที่หายกันไปอย่างยาวนานเพราะว่า ขี้เกียจนะอืมขี้เกียจลงคลิปอะแต่ตอนนี้กลับมาทำคลิปแบบโอ้โห ยิ่งเล่นยิ่งแหลกเว้ย เดี๋ยวออกจากนี้ก่อนโอเค ให้แล้วจริงเนี่ย โอเค โอ้โห โอเคไปครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม